BK สวัสดีครับบิ๊กครับ
สวัสดีครับทีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรที
วันนี้นะครับเราจะมา reaction เพลงของ CGM เพลงใหม่นะครับ เป็นเพลงอัลบั้มแรกของน้อง CGM48 นะครับ ก็คือเพลงที่มีชื่อว่า
E M P
AEN AEN เอาใหม่เอาใหม่
A E M
AEN Pressure นะหนึ่งสองสาม
สองสาม A E M Pressure ผูกพันนิรันดร์
AEN Pressure ผูกพันนิรันดร์ครับ ก็คือเพลงนี้เนี่ยบอกว่าน้องๆ CGM เนี่ยเป็นคนที่ช่วยกันคิดเวอร์ชันภาษาไทยก็คือคำว่าผูกพันนิรันดร์ด้วย
อืม
ใช่ก็เพลงนี้นะครับ น้องแชมพูนะครับ ได้เป็น center ซึ่งเรารู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะกับน้องมากเลย เพราะว่าตั้งแต่เราดูเซนไปแล้วน้องมีความแบบมีความกดดันแล้วก็มีความสดใส
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เข้ากับน้องมาก
อืม
ก็เลยแบบอยากจะเห็นน้องแชมพูจะเป็นในรูปแบบไหน ซึ่งเราก็ชื่นชอบแล้วก็ติดตามครับ
ใช่และพูดถึงตัวเพลงดีกว่า ในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยแปลเป็นการกดดันเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
ใช่เกิดกับเรื่องของความกดดันความรักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
คิดว่า
ในเวอร์ชันไทยจะแปลเป็นยังไง
เวอร์ชันไทยเนี่ย คิดว่าน่าจะแปลเกี่ยวกับเพื่อนหรือเปล่า เพราะว่า พอคำว่าผูกพันนิรันดร์เนี่ยแล้วด้วยความที่เป็นน้องๆ
อืม
CGM ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนหรือเปล่าอาจจะแบบ
อืม
ความผูกพันของเพื่อนอยากให้มีตลอดไปอะไรอย่างนี้ใช่
อืม
พี่บิ๊กล่ะ
แอบคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความพยายามในการซ้อมในการอะไรประมาณ
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะ
เออเพราะว่าคือก็ต้องเข้าใจไหมเพราะแล้วถ้าเราดูจากตัว BNK อ่ะองค์พี่เขาเลยอะเขาก็จะแปลเป็นแนวเกี่ยวกับเรื่องความพยายามในความซุ่มซ้อมอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า
ใช่ ให้กำลังใจเนาะเป็น feel ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ ใช่งั้นเอางี้ดีกว่าเราจะไม่คาดเดาให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าสรุปแล้วเพลงแปลยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปเลย
ใช่ครับ
เวลาเธอมองมาก็เหมือนว่าใจมันสั่น ผู้หญิงที่เธอ
เฮ้
อยากเจอเป็นฝันฉันไม่ใช่
ย ว้าว
อย่าไปใจฉันมองเธอ
ดีมาก
ผู้
อุ้ยไม่ละดีอะความหมายเป็นความรักแล้วอะ
โอ้ย ดีอ่ะ
เออ
มันแบบความรู้สึกแบบดีจริง น่ารักอ่ะ
เฮ้ยแปลตรงตัวเลยนะ
ชอบแค่เปิดมาก็ชอบแล้ว
ใช่
คันนิ้งกับมามิงเป็นแถวหน้านะครับ แล้วก็น้องแชมพู
ชุดพอมาอยู่บน stage แล้วสวยเนาะ
ใช่
สวยกว่าไอเนี้ยที่เป็นแบบใน MV อ่ะ
ไม่รู้ก็เพราะ
teaser ป่ะ teaser ที่เปิดมา
ใช่ใน teaser อะ
ตั้งตัว เพราะอะไร
น้องสีตา
จู่ๆเธอบอกรักไม่ชัวร์
พี่ออม แล้วก็พี่ฟอร์จูน
คนนี้เต้นแรงมาก
ไม่เธอและฉัน
นี่นี่ นี่ปิงแล้วก็แองเจิล
เตือนสนิทปิ้งเตียวเตียวเตียกัน
ดีอ่ะ
อืม เฮ้ยเพลงดี
ดี โอ้แชมพูดีมาก
อืม
เหมาะมากอ่ะเพลงเหมาะกับน้องมาก
อ้อมสวยจัง
เนาะ กัปตันออมสวยมาก
เมบิลจากพิกซี่
ไม่ใช่น้องปริมา <laughs> ไม่ใช่ เอา
นึกว่ามิวนิกคนนั้น
ดีมากแชมพูเก่งมากลูก ดูดิสดใสมากเลยอ่ะ
อืม เขาเต้นกันดีเหมือนกันเนาะ
ใช่พร้อมเพรียงมาก น้องพิมพ์
อันนี้เขาผมจริงใช่ไหมหรือเขา
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ใช่
ไฮไลท์
น้องพิมพ์กับปริมาไอมินี่ น้องพันกับเคียร่า เอาแล้วคณิง พี่ออม สวยอ่ะ
สวยเนาะแบบเด้งออกมาเลย
สวยเลยอ่ะสวยมาก แล้วแชมพูเหมาะกับเพลงนี้มากเลยอ่ะ ใช่ <laughs> โอ้ยดีอ่ะ น่ารักมากโอ้ยเขินนะมาดูแล้วแบบมันน่ารักอ่ะ
อืม เต้นเต้นอืม
ว้าเก่งไปลูกสาวเก่งมาก
ไอที่อยู่ตรงควันคือ <laughs> ไม่
ไม่ใช่คือแบบ น่ารักอ่ะแล้วแบบมันดูแล้วเขินอ่ะ
เออ ใช่
แล้วน้องแชมพูคือแบบเหมาะมากจริงๆอ่ะ
อืม
อ่ะน้อง
position แบ่งชัดมากเหมือนกันเนาะ
น้องคณิง ซิต้าฟอร์จูน
แต่ชุดเซมก็ยังมีความแบบเหลือบเขียวเอกลักษณ์
สี่วงใช่ก็ยังมีความแบบ pressure ว้าวว้าวว้าว ดีอ่ะ เลิกจ้ะ อุ้ยดีอ่ะ
อืม
เขิน
อุ้ย อุ้ย
จะร้องไห้ โอ้ยมันจะร้องไห้แบบ
แชมพูเสียงหวานมาก
ฉันแบบเมื่อกี้คือช็อตเมื่อกี้คือจะร้องไห้เลยแบบ
จริง
มันเป็นอะไรไม่รู้มันรู้สึกแบบตื้นตันเหรอแบบตื้นตันอะบอกไม่ถูกอะตื้นตันมากอะ
เออ
<laughs> โอ้ยเก่งมาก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 
เป็นยังไง stage
ชอบ <laughs> โอ้ยชอบเพลงชอบทุกอย่างเลยชอบชุดเซมชอบทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะแบบชอบมากๆแล้วแบบรู้สึกว่าน้องเหมาะมาก
อืม จริงเรา ไม่พอมาขึ้นไอ
ภูมิใจรู้สึกภูมิใจ
feel เหมือนคลอดมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ feel แบบลูกเห็นแบบน้องน้องแบบเติบโตแล้วแบบภูมิใจอ่ะแบบ
รู้
feel แบบ
เออ
เออภูมิใจอ่ะต้นมันแบบบอกไม่ถูกแต่มันตื้น เออแบบจริงๆอ่ะรู้สึก
ตื้นตัน
ผูกพันกับน้องๆแบบรู้สึกผูกพันจริงๆครับ
สำหรับเราอ่ะชอบการแปลนะเพราะว่า ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในแบบก่อนๆเนี่ยก็จะไม่แปลเป็นเพื่อนไม่แปลเป็น
ความพยายาม
ความพยายามแต่ว่านี้มาแบบแปลเป็นความรักอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ซึ่ง ดีอ่ะ
ดี
มันเขินจริงๆนะแบบทำให้รู้สึกเขินอ่ะ
เราชอบการแบ่ง position ของเขาบน stage อะที่แบบซ้ายกลางก็คือกลางเลยอะแบบ
อ่าใช่
center คือเด่นออกมาเลยแล้วก็แบบทางขวา
ใช่แล้วท่อนโซโล่ดีมาก
เป็นอ้อม จริง
แชมพูดีมาก <laughs> มาบอกไม่ถูกอ่ะมันคือแบบ เออดีใจดีใจจริงๆครับแบบเก่งมากน้องๆเก่งมากน้องเก่งมาก
อืม อืม นี่ชอบท่าเต้นของเขาอะที่แบบ
<laughs> ใช่ใช่สักอย่างเลยอะ
แล้วแบบเป็นแบบ automatic แบบมากอะไรเงี้ย
น่ารักน่ารัก
อืมอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ performance เนาะ
อันนี้เป็น MV แล้วตอนนี้
MV
มันรู้กันทุกคน มาครับ อ่า อุ้ยแชมพู
เวลาเธอมองมาก็เหมือนว่าใจมันสั่น
น่ารัก น่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยชุด
อยาก
โอ้ยแมว
ฉันไม่ใช่
น้องน้องน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ย
อย่ามั่นใจฉันเลยเธอ
เห็นไหมเหมือนที่
พี
เธอเคยเดาไว้ไงว่าจะเอาแบบแมวมาจะเล่น
ใช่ต้องมีน้องแมว โอ้ยดีอ่ะ
เออ ป่าสวยมาก
เพลงดีมากนี่ถ่ายที่เชียงใหม่ใช่ อุ้ยน้องอ้าวแมวน้อง
อุ้ย แมว กอติกปะ
อุ้ย
อุ้ย
หนาวเวียนไป
แชมพู
ก็ลองลอยผ่านสายแม่
สวยเนาะ
สวยสวย
ปิง
น้องน่ารักอ่ะ
ไม่รู้ก็
ดูบ้าง
ลงลอยจนไม่
น้องคันนิ้งคันนิ้งน่ารักอุ้ยมามิง
<laughs> ดูคนเดียวเลย อืม
สิตา
เพราะอะไร
พี่ตาเหมือนเจลานิตาเลยอ่ะ
จู่ๆเธอบอกรักไม่ชัวร์
โอ้ยฟอร์จูนคนนี้พี่ออม
อืม
โอ้ยสิตาดีมากสิตาดีมาก
ว่าทำไมเธอและฉัน
โอ้ยน้องๆว่างเปล่าหายไปไหน
อุ้ยชุด
เตือนสนิทที่เตียวเตียวเตกันนั่งกะหาจดปูกันมวนแต่ไอมีเตียวมันทาน
โอ้ย แชมพู พี่ออมสวยอ่ะแองเจิลโอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ย
มาแล้วจู่ๆกระซิบเบาๆ
อุ้ย
น้องว้า ปี
ไม่เคยเลยสักนิดมันฝันพอเธอมองตาก็เหมือนดังกับ
เออ เฮ้ยน่ารักอ่ะ มุมกล้องดีมากเลยแบบมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอุ้ยชอบอ่ะเจเจ
จริง
แองเจิล อุ้ยสิตา พี่ออม น้องปิงปริมะ ดีอ่ะน้องพิมพ์อุ้ยน่ารักคันนิ้งด้วย
ดีเนาะ
ดีเลยน้องแมวอ้า
อ้าว โอ้
อุ้ยแชมพูสวยดูโตเลยอ่ะ
อืม
อ๋อสาบเปล่าน้องแมวสาบ
เออ
สัญญาณไฟ
<laughs>
เปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวทันใด เมื่อพร้อมแล้วเราก็คงก้าวไปด้วยกัน
น้องสดใสเนาะ ความสดใสมีความเป็นน้อง CGM อ่ะ
จริง
ก็หวังว่าเธอ
นี่ใครมา
ได้เจอกับคนที่ใช่
เห็นเพื่อนเลย
ไม่รู้ฉันเป็นอย่างนั้นไหม
นี่ไงคนน้องคนนี้มาเชอเซล
ในเบลจากุซี่
ไม่ใช่อ่ะน้องเหมย
ก้าวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิช่วงเวลาที่มีแต่ดอกไม้แต่ฉันก็ไม่ชอบถูกมองว่าเป็นดอกไม้ของใครความรักภายในใจหรือคิดไป
เขียวละ ผู้ชมพูดูโตดู สวยเลยอ่ะ ดูน้องทุกคนดูแบบ เอาสิ
ก็สิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่คิดใช่ไหม ความรักเข้ามาก็เหมือนดังกับ
ไม่ใช่
ความรักของเธอหนักหนามากมายเกินไป
เอาแล้ว ก็เต้นไปเลยสิคะเต้นสู้ไปเลยสิคะสิตาสวยเนาะ
จะเป็นตัวเราเองไม่คิดอะไรมากมายต้อง
สวยจริง
แชมพูคุณแม่มาก
มีสักวัน
เก่งมากลูก
ที่ตัวฉันนั้นมั่นใจ จะรอได้ไหมคนดี ปูเรชา
นี่แชมพูใช่ไหม
ใช่สวยเนาะ
สวยแบบ
น้องดูโตแบบดูสวยเลยอ่ะแชมพูเก่งมาก
ก็คือลุคแล้วลุคดูโตมากอ่ะ
ใช่แล้วคือแบบแต่ดูไม่ได้เกินวัยคือดูน่ารักอะดูสวยอ่ะดูเป็นอะไรที่ดีมากเก่งมากแชมพู
ใช่
มีการล้างคำสาปน้องแมว
แล้วเขา แล้วเขาแต่งให้ดูโตแบบดูเด่นเลยอ่ะ
ใช่น้องแล้วน้องก็คือเหมาะกับเพลงจริงๆนะ
ทุกคนนั้นไม่ว่าใครหรือใคร
เปลี่ยนลุคเลยจากแบบเนี่ย
ก็คงเป็นสีที่
ใช่
ชุดเต็มกับ
ต่างกันไป
ดูน้องเป็นสาวแต่ไม่ได้เกินวัยคือดูสวยอ่ะ
ชุดอันนั้น
เพราะทุกคนนั้นย่อม
เออ
นั้นตกใจอยู่ว่าแบบ
ต่างแล้วจะให้ใคร
จริงเหรอ
ใช่สวย
เหมือนใคร
อะไรเงี้ย
สวยนี่ยังแบบชอบมาก
แม้จะแปลกไปอาจไม่เหมือนอย่างไรเขา
แล้วทุกอย่างคือมุมกล้องเนี่ยชอบมุมกล้องคือแพ้ด้วยแล้วก็
แต่คงเป็นตัวเรา
ดูดิ เนาะ
ไม่เก่งอย่างใครๆแต่คงมีสักวันใช่ไหม
แล้วเห็นน้องๆทุกคนชัดอ่ะ
พอเธอมองตาก็เหมือนดังกับ
เอ้ย
เดี๋ยวปิ๊งไปไหนแล้วลูก
พอเธอมองมาไม่คุ้นเคยเลยทำไง
น้องเมีย อ๋อ เอาปล่อยยูทูบเหรอ
เวลาเธอมองตาอย่าคิดอะไร
ใจเครียดไง
ไม่ใช่
มากมายฉันคงไม่ดีอย่างที่เธอคิด
คือผลักออกไป
ไม่ดีอ่ะไม่ไม่รวมพลังไง
อ๋อเออ
เออเออ
แมวน่ารัก
โอ้ยดีอ่ะเอาเข้าไปในกล่องไง
อยากบอกให้รู้นะสักวันฉันจะรักเธอชั่วนิ
ไม่ชอบคนนี้
ท่อนขนลุกท่อนเนี้ย
รันดร์ ผู้เรชา
โอ้ย ตัวแสบนะเนี่ยตัวแสบของเรื่องนะ อืม น่ารักอ่ะ ดีอ่ะดีดีดีเลยครับ
จริง
แชมพูดูสวยมาก
สวยมากยังตกใจอยู่ใช่เหรอ
ดีมาก ดีมาก เอ๊ ดีมากครับดีมาก
พอเธอมองตาก็เหมือนดังกับ pressure
อ่า
พอเธอมองมาไม่คุ้นเคยเลยทำไง
แล้วเป็นเคมี
เนี่ยอย่าปิ๊งมาเลย
เวลาเธอมองตายังคิดอะไร
น้องเพลง เอ็นดู
ฉันคงไม่ดีอย่างที่เธอคิดและเฝ้าคอยขอเวลาให้ฉันสักหน่อย ปูเรชา
คันนิ้งผู้ไม่รู้จักยาย้อมผมเลยเนาะ
ไปพูดกับน้องอย่างนั้นสิ <laughs> โอเคครับ
อืมอ่ะ
ก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเพลง EienPressureTH ผูกพันนิรันดร์ของน้อง
อืม
CGM48 นะครับ เป็น
อื ม
the first album นั่นเองนะครับ ก็ส่วนตัวเราชอบมากๆเลยนะน้องทุกคนสดใสรวมถึงพี่ๆทุกคนใน
อืม
MV คือสดใสมากแล้วก็ดูเหมาะกับน้องๆ
อืม
CGM จริงๆอะแล้วแชมพูคือทำหน้าที่
อืม
center ได้ดีมากๆ
จริง
จริงเหมาะกับเพลงมากครับ แล้วก็เพลงก็คือฟังได้สบายๆลื่นหูแล้ว
จริง
สามารถกลับมาฟังได้อีกก็ทำให้เราอยากกลับมาฟังอีกใช่
เออ ติดหูเหมือนนะ
ติดติดติดนี่ชอบเลย
แบบ
เมื่อเธอ
มองมาก็เหมือน EM Pressure
<laughs> นั่นแหละประมาณนั้น
คือฟังสองรอบก็คือจำท่อนฮุกได้เลยอ่ะ
ใช่
ใช่คือจะพูดว่าไงดีอะเพลงที่มันติดหูอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ มันยังก้องดังในหัวแล้วมันจะร้องแบบวน่วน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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับเรานะเราอะชอบความที่เขาอะ
อ่าใช ใช่
match ในเรื่องที่เขาต้องการจะสื่อสาร
อืม
ก็คือของเขาเขาทำไอแม Cat Idol ใช่ปะ
ใช่
เขาก็เอาตัว Cat Idol อะมาผสมผสานกับ MV ใหม่ มันก็เหมือนกับบางคนน่ะเขาอาจจะติดตามแต่
อ่า
CGM แต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดตามตลอดในส่วนของเรื่องของแบบ
อืม คอนเทนต์
คอนเทนต์ต่างๆแต่พอเอาอันนี้มาเขาก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบน้องแมวแล้วน้องแมวก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยทำให้คน
อ่าเนาะ ใช่ ก็ยิ่งเพิ่มทำให้ดูแบบน่ารักเข้าไปอีก
ใช่แล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าอยากที่จะไปติดตามอยากไปดู Cat Idol ด้วยอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ดี
ดี
นี่ชอบ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือไอตอนลุคที่สองอะที่น้องแชมพูอะ
ใช่
เป็นแบบดูเป็นผู้ใหญ่อะต้องตอนแรกต้องพูดจริงๆว่าเราแบบคนนี้ใครทำไมแบบไม่คุ้นหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยในตอนใน
อืม
MV แต่พอแบบก็ถึงถามเธอว่าเอ้ยใช่ชมพูใช่แชมพูหรือเปล่าแล้วพอใช่เราก็เพราะว่าเขาเด่นมาก
จริงจริงเด่นจริงน้องแชมพูเด่นมาก
จริง
MV นี้คือแบบ center เลยอะดูแบบ
center ก็เขา center ไง
แล้วคือแบบ
เออ
เรื่องออกมาดูแบบ
มันพุ่งออกมาแล้วสิ่งที่เราจับได้คือเวลาที่ใครเป็น center อะออร่า center มันจะออก
ฉ่ำออร่าฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำมากแล้วเขา
ออร่าฉ่ำมาก
คือเขาเด่นแบบเด่นมากๆอ่ะ
ใช่เด่นมากๆจริง
จริง
แล้วสิ่งหนึ่งคือชอบความไม่คิดเยอะของ MV
ใช่และ MV น่ารักตีความหมายถึงว่าตัว MV อะตีความแบบออกมาน่ารัก
ใช่ดูแบบน่ารักไม่เกินวัยและดูเหมาะกับทุกคนในน้องๆ
จริง
CGM ด้วยแล้วก็
อืม
ชอบหนึ่งคือการกระจาย airtime ที่ทุกคนมีซีนที่แบบของตัวเองเนี้ยซึ่งโอ้โหแบบดีจริงๆทั้งท่าเต้นชุดก็สวยดูแบบเข้ากับน้องๆจริงๆครับก็
จริง อืม อืม อืม
อยากฝากทุกคนเนาะไปติดตามน้อง CGM นะครับแล้วก็ขอฝากเพลง EienPressureTH ผูกพันนิรันดร์นะครับเพลงอัลบั้มแรกของน้อง CGM ด้วยนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับสนับสนุนน้องๆก็ด้วยนะครับ
ครับและนอกจากนี้ก็มีงาน Two Shot กับ fan meet เนาะที่
ใช่
สามารถที่จะจับจองอาจจะเปิดขายวันที่ 20 พฤศจิกาย
หรือยังไงครับก็สามารถติดตามได้ทางเพจ
น ใช่ปะครับ
Official ของ CGM48 นะครับคือเนี่ยคือการที่เราพูดคือเราอยากให้ทุกคนสนับสนุนน้องจริงๆครับเพราะว่าไม่ได้แบบอะไรเลยคืออยากให้ทุกคนสนับสนุนน้องจริงๆเพราะว่าน้องๆน่ารักมากครับแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะผลักดันน้องๆอะครับ
อืม อืม อืม
ก็ เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ CGM48 นะครับ
เราก็มีคำถามที่อยากจะถามผู้ชมทางบ้านเหมือนกันว่าตัวเขาว่าชื่นชอบใครบ้างใน MV นี้ก็สามารถที่จะเมาท์มอยพิมพ์คอมเมนต์หรือว่า
ใช่
แบบคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็อยากให้ติดตามนะครับน้องๆ CGM48 รวมถึงพวกเราสองคนด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ถูกต้องใช่ไหม
ก็ <laughs> ขอฝากช่อง BK วิกิตด้วยนะครับ
อยากให้ทุกคนนะครับสามารถสนับสนุนพวกเราได้โดยการที่กด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเราขอท่อนหนึ่งก่อน3 2
เมื่อเธอมองมา
ก็
เมื่อ
เมื่อเธอ
เอา
เอาว่ามันไม่รอดแล้วล่ะ
ไปฟังเพลงกันละกันเลยครับ
ฟังครับไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย